ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผม JellycraftMC นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Jukucrush Junior ซีซั่นที่ ห้า phase ที่ สอง กันนะครับ พอดีผมสมัครเข้ามานะครับ แล้วก็ติด นะครับเป็นหนึ่งใน Junior ซีซั่นที่ ห้า phase ที่ สอง นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ตอนนี้ก็มี เอ่ออยู่ประมาณสักน่าจะสิบคนมั้งโอเคนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบ้านของผมนะครับ ตรงนี้ บ้านผมก็อยู่ประมาณพิกัดนี้นะครับ ถ้าใครอยากเดินมาก็เดินมาได้นะครับ ตรงนั้น spawn ตรงนั้นนะครับ ผมห่างจาก spawn ประมาณ สี่พัน กว่าบล็อกนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นะครับ ซึ่งเขาก็จะใช้ตัวลงนะครับ ไม่ใช่ Forge ครับ แต่เป็น Fabric ครับ Fabric Mod Loader นั่นเองนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ลง Better เอฟ สาม ไว้นะ เพื่อจะได้เห็นกันชัดเจนนะครับ ซึ่งเขาก็จะมี mod นะครับ ลงไปประมาณ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ mod ได้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น mod เออเอาไว้ช่วยในการเล่นอย่างเช่น mod Terraris นะครับ จะเป็น mod สำหรับเพิ่ม biome ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จะเป็น mod Cropponia นะครับ ก็คือเป็นพืชผักตรงนี้ครับนี่ซึ่งอันนี้นะครับเป็น map นะครับ ผมน่าจะเป็นคนเดียวแหละที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้และ bug นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าใครถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ เนี่ยมันเป็นเอ่อ spruce door ข้างล่างนะแล้วก็เป็น dark oak fence นะครับ ที่เปิดเปิดปิดปิดอย่างนี้ได้นะครับ ที่จริงอ่ะมันจะเป็นไอ้เจ้าตัว dark oak door ครับ ทีนี้มัน bug อืมผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นตรงนี้สองเนี่ยมันเป็น end stone brick นะ ซึ่งในแบบนี้เลยไม่ได้ไป The End กันเลยนะครับ แต่ว่าไอ้สองตัวนี้ครับมันไม่ใช่ครับ ข้างล่างเป็น smoker ครับ แล้วข้างบนเป็น blast furnace นะครับ ก็คือผมวางเงี้ยแล้วมันเป็นเงี้ย เออ ซึ่งมันก็เป็นในหลาย ๆ เครื่องมือต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นกับเวลาเราวางบล็อกอะครับ อย่างเช่นตรงนี้ อันนี้เป็นถ้ำที่ผมขุดออกมานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ เนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยจะเห็นนะครับ มันคือ cut copper slab ใช่ไหม แต่ที่จริงมันไม่ใช่ครับ มันคือ deep slate นะครับ มันคือหิน deep slate ซึ่งถ้าเป็นหินที่แบบ เออเป็น copper อ่ะ มันก็จะเป็นหันอีกอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยคือแบบมัน bug ไปหมดเลย นะครับ โดยเฉพาะ Nether นี่โคตร bug เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปให้ดูครับ เออโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แบบไม่โหลดนี่ชิปเลยนะครับ นี่ อันนี้คือเป็น Nether สภาพสไตล์ Nether ของผมนะครับ ก็คือ bug เหี้ยๆเลยนะครับ เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นอะไรอะครับเดี๋ยว Acacia door มันเป็นในเจ้าตัวนี้ครับ ก็คือ wart block ครับไม่ใช่ นี่ Nether wart block นะครับ ของไอ้เจ้าตัว crimson stem ครับ ต้น crimson นะครับ ถ้าใครจำได้ ซึ่งพอเรามาแปะปุ๊บก็ได้เป็น Acacia door ซึ่งเป็นบล็อกที่ bug นะครับ เนี่ย ซึ่งผมก็จะมีปัญหาครับเวลาสมมติในเจ้าตัว acacia เนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันจะติดเป็นคือระบบมันจะมองเป็นบล็อกใช่ไหมแต่แต่ในเครื่องผมมัน render ออกมาเป็นไม่ใช่บล็อกอะอย่างเงี้ย นะครับนี่มันก็จะ bug ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ซึ่งก็ bug เยอะพอสมควรนะครับซึ่ง เดี๋ยวหลังจากตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะหาวิธีแก้นะครับอันนี้ผมมาเกริ่นให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งในตัวนี้นะครับผมก็คิดไว้ว่าจะ เอ่อไปนั่งเรือ สำรวจพื้นที่ดีกว่านะครับอืม เพราะว่าเออเราก็อยากจะดูนะเพราะว่า เออตอนนี้ผมอยากที่จะหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับเพราะว่าผมจะต้องการทำฟาร์ม เอ็น พี ซี นะครับเพราะว่าต้องการเหล็กจำนวนมากนะครับอืม โอเค อ่าแล้วก็บางคนถามนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ใน biome ไหนนะครับก็คือผมอยู่ใน biome Alpha Island อยู่ตรงนี้อุ๊ย ปิดก่อน นี่ครับอยู่ตรง Alpha Island นะครับของ Mod Calarit นะครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกใช่ไหมของ Junior ครับที่เขาเปิดให้ สามารถลง mod ได้นะครับคือคือธรรมดามันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มี mod นะครับ โอเคซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะไปสำรวจฝั่งนู้นนะครับว่าฝั่งนู้นมันมีอะไร นะครับอืมอันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนอันนี้ผมได้เตรียมของไว้สักนิดนึงแล้วนะครับเวลาสมมติออกไปสำรวจเราต้องเตรียมของนิดนึงนะครับตอนนั้นผมก็สำรวจไปแล้วนะก็จะมี iceberg นะครับมีเป็นไอ้เจ้าตัว Dark Forest นะครับ มี Expand Island แล้วก็มีพวก เออนั่นนะครับที่ไกลๆตัว S นะครับท่าน ก็จะเป็น Snowy Badland นะครับอันนั้นผมก็ไปสำรวจมานะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ครับที่จุดที่ผมอยู่ครับบ้านผมอ่ะมันจะห่างจาก spawn ก็คือตรงนู้นนะครับนั่นอะ spawn ประมาณ สี่พัน กว่าบล็อกนะครับ ก็ถ้าใครเล่นอยู่ในเซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถมาแวะดูบ้านผมได้นะครับผมออกห่างจากบ้าน ไกลพอสมควรนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวผมเปิด shader ด้วยแล้วกัน อันนี้ shader ที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ครับก็คือจะเป็น complementary shader นะครับโอเค โหลดไปนะครับซึ่งสังเกตข้างล่างอะไรไหมครับข้างล่างมันคืออะไรครับข้างล่างมันคือ repeating command block ไม่ใช่นะครับข้างล่างมันคือ kelp นะครับก็คือสาหร่ายซึ่งมันก็บั๊กนะครับบั๊กน่าจะเป็นบั๊กที่ texture ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ไปหาวิธีแก้แล้วกัน เนี่ย repeating command block เพียบเลยตอนแรกผมมาเออครั้งแรกอะผมก็งงเฮ้ยใครมาวาง repeating command block เยอะๆเนาะผมก็เลยลองไปทุบดูอ๋อเปล่าหรอกมันคือ kelp นะครับก็คือสาหร่าย ซึ่งอันนี้นะครับก็ผมเห็นว่าค่อนข้างลึกพอสมควรนะเนี่ย จากตรงเนี้ยผมยังไม่ได้เคยเคยลงไปข้างล่างแบบก้นทะเลเลยนะว่าแบบมันอยู่พิกัดประมาณเท่าไหร่แต่ผมเดาว่าน่าจะค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็เอ่อตรงนั้นนะครับที่มีตัว F มาครับ ไม่รู้ทหารยังไงอาหารนี้แล้วกันนี่ครับตรงนั้นเป็น Fish Farm ก็คือเป็นฟาร์ม Guardian นะครับไม่ใช่ฟาร์ม Guardian หรอกเป็น Ocean Monument นะครับซึ่งในอนาคตผมจะทำให้เป็นฟาร์ม ปลาครับฟาร์ม Prismarine อะไรเงี้ยครับเพราะว่า เออเราจะต้องการอาหารพอสมควรเยอะๆเลยนะครับแล้วก็เผื่อในอนาคตต้องการพวก sea lantern นะครับอืม ผมก็เลย ลองออกสำรวจแล้วก็เจอมา Ocean Monument นะครับในแบบนี้ผมเจอมาสองที่แล้วนะครับตรงนั้น ข้างหลังตรงนั้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าครับว่าจะเจออะไรกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็แหลกมากๆเลย ปิงผมอยู่ที่เจ็ดนะครับโอเค อันนี้เป็น mod ที่ผมลงเพิ่มนะไปเจ้าตัว minimap อืมธรรมดาเจ้าเจ้าตัวของเซิร์ฟเวอร์ดั้งเดิมไม่มีนะครับอันนี้ผมลงเพิ่ม โอเคเรามาเจอกับ biome ตรงนี้ biome อะไรเอ่ย โอ้ยแหลก เนี่ยโหพอเราเปิด shader นี่รู้สึกสวยงามมากเลยนะ มีหมูด้วย แล้วก็มีวัว เดี๋ยวผมขอจัดการหมูนิดนึงเพราะว่าผมจะต้องการ เออเนื้อด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาหารใช่ไหม เราปลูกข้าวแล้วก็ยังข้าวก็ยัง ล่อแร่ล่อแร่อยู่นะครับผมก็เลยต้องมาจัดการนิดนึงนะครับน้องหมู เจอสัตว์อะไรต่างๆผมก็จะพยายามจัดการให้หมดนะครับเพราะว่า นั่นแหละ อยู่ไบโอมสกไกลเลย นะครับ โอ้ เฮ้ยเหมือนฝนจะตกเลยฝน เออฟ้ามืดอะ เหมือนฝนจะตกเลยฝนในเกมนะไม่ใช่ฝนในชีวิตจริงชีวิตจริงนี่โหโคตรร้อนเลย โอเค แต่ก็ไม่รู้นะว่าคลิปออกมาจะแหลกหรือเปล่านะครับเพราะว่า รู้สึกอันนี้ผมก็ เป็นไม่กี่ครั้งอ่ะเออที่ อ่ะใส่ shader แล้วก็ลงคลิปด้วยนะครับอันนี้นะครับ เออคิดว่าเป็น Dark Spinning Slab ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับมันคือ Rose Bush นะครับ โอ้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  no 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีโล่ ผมใส่โล่ เอ้ย อุ้ย ว้าว ไอพี ไอพีกันเลยทีเดียวเดี๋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 ยวอันนี้เดเดทเขาแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อน เออมันผมไม่มั่นใจว่ามัน save save death เขาหรือเปล่า อ่า death เขาโอเค save อยู่ โห death เขาแรกในคลิปเลย โอเคมาถึงเรียบร้อยแล้วโอ้โหอากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคจอดต่อเรือกัน โอ้ no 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 อันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคือบล็อกอะไรเพราะว่าผมทุบออกมาก็ทุบไม่ได้นะครับเป็นเจ้าตัวเกรซเซลคาตา โอ้ no ผมจะต้องรีบไปเก็บของก่อนเดี๋ยว item despawn โอ้เจอ skeleton โอ้ซอมบี้ด้วยโอ้ย no โอ้ no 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 อุ้ย เดี๋ยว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  item จะ despawn หรือเปล่า ไม่รู้มีอะไรบ้างเนี่ยเยอะเหลือเกิน item น่าจะครบไหม เอ่อน่าจะครบอยู่แหละ ถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไร มันหายไปแล้วนะมัน item น่าจะ despawn ไปแล้วแต่ก็น่าจะครบแหละ โอเคโอ้ได้หัวตัวเองมาใส่ด้วย เอ่อเดี๋ยว โอ้โอ้ bug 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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเงี้ย ผมเจอศัตรูเก่าผมอีกแล้ว creeper no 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 เอ้ ระเบิดพื้นที่ก็ตายเลยเธอ เอ้ เก็บไว้นะครับเป็นอนุสรณ์ว่าผมตายตรงนี้นะครับตายครั้งแรกของ ของแมปนี้ด้วยนะครับประเด็น โอเค ผมมาเก็บเรือก่อน เนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันคือบล็อกอะไรเนี่ยผมลองขุดแล้วมันก็ขุดเนี่ยขุดแล้วมันไม่หายเออผมก็งงเหมือนกัน เก็บเรือก่อน ในเรื่องส่วนนี้คือผมก็พยายามที่จะหาตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับอืม เราจะได้ลาก เอ็น พี ซี กลับบ้านสักตัวหนึ่งนะครับแต่ก็ น่าจะหายากอยู่เพราะว่ามี mod Terraris นะครับที่ตัวเพิ่ม biome ด้วย ก็เลยไม่รู้นะว่าจะหาเจอหรือเปล่า นะครับเพราะว่าผมไปฝั่งนู้นผมก็ไม่เจอเลยนะ โอเคเราออกสำรวจกันต่อ โอ้เจอแกะด้วยน้องแกะแต่ผมไม่มีเชียร์ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้มาจากพันสี่โธดูผมสิครับมาจากสี่พันเขาพันสี่ผมสี่พันนะครับ <laughs> น่าจะไกลอยู่พอสมควรแหละเออ ก็เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะทำเป็น อะไร นี่ว้าบาดบล็อกนี่ใครมาแปะเนี่ย โอเค ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็ดีแล้วเนาะแบบ มีคนพูดคุยต่างๆเนาะเออก็ได้ไม่เหงานะครับ เพราะถ้าผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นคนเดียวนะครับ โอเคจัดการวัวหน่อย อาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูนิดนึงนะครับไอ้ เดินไปไหนเนี่ย มาน้องวัว น้องวัว เรียบร้อยต้องการหนังด้วยไงพอดี ถ้าใครสังเกตนะก็คือยังทำ enchantment ไม่เสร็จเอ้ย ยังทำโต๊ะ enchant ไม่แบบ up level สามสิบนะครับ โอเค โอ้เป็นเหมืองเลยอ่ะ โอ้เป็นรูใหญ่เลยโอ้เจอ เจอ diamond ด้วย เออน่าลงไปสำรวจนะโอเคเดี๋ยวมาพิกัดไว้ก่อน โอเค เราก็มาสำรวจกันต่อเซฟเป็นไงบ้าง แล้วแกะก็จัดการไป คือเจอม็อบต่างๆผมจะพยายามที่จะจัดการให้หมดนะครับเพราะว่า อาหารเรายังไม่ค่อยมีนะครับเราก็เลยต้องจัดการสัตว์ไปก่อน อาจจะดูน่าน่าสงสารนิดนึงแต่ก็ต้องทำครับ เพื่อประทังชีวิต เดี๋ยวผมขอคราฟดาบนะครับเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวมั่นใจว่า เดี๋ยวดาบเหล็กก็น่าจะพังนะครับเดี๋ยวผมขอหาหินนิดนึง เราขอมาลงเคฟนิดนึงอยากรู้ เดี๋ยวเบื้องหลังผมค่อยมาลงนะครับผมขอหินสักหน่อยหนึ่ง เอาไปทำดาบ เป็นดาบหินแล้วกันนะครับเพราะว่า งบประมาณเหล็กก็ขี้เกียจลงไปนะครับเพราะน่าจะลึกมากมากดู เพราะน่าจะลึกน่าดูเลยนะครับโอเค นี่เราก็เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าใครสังเกตนะเราสมมติผม craft item มาสมมติผมจะ craft เอ่อดาบ เอ่อ craft อ่ะ craft plank เนี่ยสังเกตไหม item จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามัน bug โอ้แถวนี้เหมืองเยอะแน่นอนเลยเดี๋ยวว่างๆเนี่ยมาลงนะครับเพราะว่าถ้าสมมติลงใต้บ้านของผมนี่พูดเลยมีแต่น้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ ก็จะมีพวกสิ่งที่เรียกว่า aquifer ครับก็คือเป็น เออบ่อน้ำใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอม้าด้วย แต่เราไม่มีเหล็กอะ รู้สึกในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมดูแล้วว่ามี เออมันสามารถ craft ไปเจ้าตัว saddle ได้นะครับวิธีการ craft ครับไง saddle นะครับ เราใช้หนังมาแล้วก็ iron เออเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเบื้องหลังไปติดตั้ง mod ตัวหนึ่งอ่ะชื่อว่า เออมันมันอ่าอันนี้ไม่รู้อะ H M Y A ที่อย่างหนึ่งอะ horse คือมันจะสามารถดู stat mod mob ที่เป็นม้าได้นะครับ อ่าสวยแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้มันมืดแล้ว ทีนี้คือถ้าผม จะต้องหาที่อยู่ละ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเบื้องหลังเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจเพิ่มเติมดีกว่านี่นี่คือเกาะของบ้านเรานะครับคือผม ชอบสไตล์แบบเป็นเกาะอย่างเงี้ยแบบ เออเป็นเกาะที่ ไม่ได้มีอาณาเขตแบบติดกับพวกพื้นแผ่นดินใหญ่ๆอะไรเงี้ยอันนี้คืออะไรครับบางคนถามมันคือแบมบูนะครับนี่ ผมเก็บเกี่ยวให้ดู เนี่ยมันคือ bamboo นะครับ ก็คือต้นไผ่ที่อยู่ในพวก jungle อะไรเงี้ย โอเคนะครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับขอไปติดตามชมนะครับอย่าลืมที่กดไลค์นะครับ subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับ และเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ เย้ฮู้ฮู้